ตอนนี้เราอยู่บนเรือเฟอร์รี่นะครับ ข้ามจากฝั่งจังหวัดตราด ที่อ่าวธรรมชาติข้ามไปเกาะช้างนะครับ อยู่บนเรือเฟอร์รี่ ค่าเรือคนละ 80 บาทนะครับ <laughs> นะครับ ก็มาตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่ เรือเฟอร์รี่
เรือเฟอร์รี่ค่ะ
ใช่
เกาะช้างเราจะไปเกาะช้าง
ใช่
นะเราจะไปเกาะช้าง เกาะช้างมีสองฝั่งนะ ฝั่งซ้ายกับขวาเราจะไปซ้ายนะครับ นี่ บรรยากาศภายนอก
น้ำใสมากเลยนะคะ
ใครมาเกาะช้างอย่าลืมนะครับ ขึ้นเกาะด้านซ้ายนะ สลักเพชร ซีฟู้ดแอนด์รีสอร์ทนะครับ ที่นี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว นะดูบรรยากาศนี่ครับ โอ้งดงามจริงเดี๋ยวฝนก็กำลังจะตกแล้ว วันนี้เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ เมื่อวานมาฝนตกเลยไม่ได้ถ่ายมากนักนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้ารีสอร์ทนะครับ นี่เรือที่ นั่งฟรีนะครับออกไปพายกันฟรีๆเป็นบริการของทางสลักเพชรซีฟู้ดแอนด์รีสอร์ทนะ มาขึ้นเกาะช้างให้เลี้ยวมาทางซ้ายนะครับจะพบกับบรรยากาศ สบายๆชิลๆนะชีวิต slow life นะ ถ้าไปฝั่งขวาก็จะค่อนข้างสีสันหน่อยนะครับ แต่ทางนี้เรามาฝั่งซ้ายเราจะสบายนิดหนึ่งนะครับ นี่ <laughs> เรือกำลังจะออกแล้ว
พี่อย่าลงพี่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เอาฟินลง นั่งเลย ไปเลย ฟินนั่งเฉยๆตรงกลางจ้ะ ไปเลย เอาไม้ดันออกไป
มดปล่อยก่อน มดอย่างนั้นแหละมดซ้ายขวา ถ้าช่วงขวามันก็ออกซ้าย ขวาก่อน
เช้าวันนี้เราอยู่ที่สลักเพชร ซีฟู้ดรีสอร์ทก็เวลาขึ้นเกาะช้างมานะครับวิ่งสุดเลยฝั่งซ้าย ซึ่งเป็นฝั่งที่ไม่ค่อยมีรีสอร์ท ตอนนี้ผมยืนอยู่บน กระชังปลาเราจะเห็นว่า มีกระชังปลาอยู่รอบๆนะครับ ก็ ที่สลักเพชรรีสอร์ทเนี่ยข้อดีคือมีอาหารแล้วก็ มี ร้านอาหารที่พักดี มีทั้งที่พักใหม่ที่พักเก่านะครับเราจะเห็นในอาหารด้านหลังผม นี่บ้านหัวแหลมๆนั่นก็คือบ้านพักนะครับมีแล้วก็มีบ้านพักใหม่ๆเลยที่สร้างเพิ่งเสร็จเนาะ มี สระว่ายน้ำนะครับ ก็พาเด็กๆมาได้ตรงนี้จะมี นี่ มีเรือคายักให้ลงไปพายเล่นนะครับ ก็สามารถออกไปนะพายออกไปได้ไกลเลยแหละ ก็มี ข้อตกลงกันว่าเรือนี้พายฟรีด้วยนะแต่ว่าจะต้องกลับมาก่อน6 โมงเย็น นะครับ ก็อ่ะ บ๊ายบายหน่อยครับ <laughs>